มาอุ้ย พอได้เด้อพี่น้องไข่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้ พอเอิ้นไปหน้าบ้าน ไปพ้อหางมดแดงอยู่ต้นบักม่วงเนี่ย ไปเฮ็ดเล่นๆได้มา หน่อยหนึ่งพี่น้องคิดอยากก้อยไข่มดแดงเด้บัดนี้อันนี้ผมลวกแล้วเด้อพี่น้องลวกสุกแล้วเรียบร้อย เนาะมาก้อยเลยพี่น้องก้อยพี่น้องเบิ่งเลยเอา ก้อยไข่มดแดงเด้อพี่น้องเนี่ยเอา ก็สิมีนี่พี่น้อง ผักหอมต้นหอม หอมหัวแดง แล้วก็พริก พริกสดเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ตามด้วย น้ำมะนาวมะนาวใส่ไปสี่เกี่ยวพ่อพี่น้อง ตามด้วยผงนัว ลุงชู เนาะ นี่ลุงชูมาแล้ว ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่ไปจัก สามช้อนเลยพี่น้องมันจังสิแซ่บ ตามด้วยคุณคั่ว นี่ คนเลยพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดบ่ยากหรอกก้อยมดแดง นี่ โอ้หอมพี่น้อง ได้ถ้วยหนึ่งพุ่นเด้อเลยเนี่ย อ่ะซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง อืม แซ่บ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปกินนำกันครับผม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อ มามามา ได้แล้วมื้อนี้ไข่มดแดง ไข่บ่ค่อยตรงเท่าใดดอกพี่น้อง เพิ่นเอิ้นไปพ้อหั่งอยู่หน้าบ้าน ก็เลยลองไปแหย่เบิ่งเออมีไข่ ก็เลย หาแนวไปลองมาเนี่ยแหละได้ได้มาแค่นี้เลยพี่น้อง ก็เลยคิดอยาก ก้อยไข่มดแดงเลยแต่ว่านี่ผมลวกสุกเลยเด้พี่น้องบ่ได้ดิบเด้ ก็เลยได้แค่นี้แหละ แล้วก็ได้ต้ม เท้าไก่หรือตีนไก่พี่น้องต้มตีนไก่มา เป็นสุภาพในกระเท้าไก่เนี่ยเนาะ แล้วก็มีผักแค่นี้เลยพี่น้องผักกับบ่หลาย บ่ได้ไปนัดฝนตกพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเอา ก่อนอื่นก็ฝากจักหน่อยเด้อพี่น้องฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงแรงใจผมคือเก่าเลยพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องมามามา ได้ข้าวสวยเด้พี่น้องมื้อนี้ ข้าวสวยข้าวสวย เพราะมันกินสวยแล้วพี่น้อง มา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 อุ้ยนี่ พอได้เด้พี่น้องไข่ แซ่บแซ่บ เริ่มเขือพร้อม กินก้อยมดแดงก่อนพี่น้องก้อยไข่มดแดงก่อน จวดพี่น้อง ยำลูกดอกไปจวดครับ ขอโทษขออภัยพี่น้อง มา อันนี้มันต้องเอาไปกับแกล้มดอกครับพี่น้อง อืม ข้าวก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ข้าวเพิ่งหุง อืม ข้าวใหญ่เลยพี่น้อง อืม มื้อวานไปพ้ออึ่งพร้อมเด้พี่น้อง มันช่วงนี้มันบ่แม่นหน้าอึ่งนะมันหลงมาได้จั่งใดบุผมก็บ่กล้าซื้อมากินหรอก มันบ่ไข่ เผ็ดพี่น้อง โอ้ยไม่แบตหมดเด้อพี่น้องไม่แบตหมดขอตัวขออภัยพี่น้อง เอาจังใดก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเดี๋ยวผมขามโฆษณาเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาไก่ความไข่อย่ามาเวียนเนี่ยลิ้นพันเลยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้า และคลิปต่อๆไป ไม่ นี่หมดพี่น้องแบตหมดลืมชาร์จเลยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง อาจสิเสียงได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ เอาสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ